ลองถามตัวเองดูว่าเราออกเดินทางเพียงเพื่อไปถึงจุดหมาย หรือเพื่อรู้สึกถึงพลังที่อยู่ข้างใน ใหม่ EVOTEC Technology พลังที่ปลุกทุกประสาทสัมผัส แรงเร้าใจในทุกอณู ปลุกความกล้าจากภายใน พร้อมท้าทายทุกขีดจำกัด ปลดปล่อยความสนุกในทุกแรงบิด มั่นใจบนทุกเส้นทาง ด้วยการผสานสามพลังแห่งอนาคต สะอาด ทน แรง ปลุกสมรรถนะไร้ขีดจำกัด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยมาตรฐาน Euro ไฟว์ EVOTEC เทคโนโลยีเหนือชั้น อีกขั้นของน้ำมันหล่อลื่นจาก PTT Lubricants